สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผมสินค้าที่ ขายดี เป็น อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นหน้ากากของใช้กับ เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้า LG นะครับ ตัวนี้จะเป็นของรุ่นถังใหญ่นะครับรุ่นถังใหญ่ 12 กิโล 13 กิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่อันละ650 บาทนะครับผมค่าจัดส่ง 80 บาทนะครับ แต่ฟังก์ชันตอนนี้ภาษาไทยของเราหมดนะครับ จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ตามนี้เลย นะครับ เมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ ตำแหน่งปุ่มเหมือนเดิมนะครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นภาษาไทยเหมือนเดิมที่ติดเครื่องมาเลยตอนนี้ของขาดไม่มีกำหนดนะครับผมเราก็เลย นำตัวนี้มา จำหน่ายให้ลูกค้าก่อนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าที่ตั้งเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็จะเจอปัญหานะครับ ลูกค้าจิ้มนะครับจนทะลุ นะครับจนเป็นรูนะครับจนทำให้เครื่องไม่สวยงามนะครับผมตัวนี้ก็ เป็น อุปกรณ์เสริมสวยให้เครื่องซักผ้านะครับผมตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมส่วนไซส์เล็ก ไซส์เล็กกว่านี้นะครับก็ของพวกเครื่อง ไม่ถึง 10 กิโลนะครับของไซส์เล็กตัวนั้นของหมดเลยนะครับผมก็ตอนนี้ มีเข้ามาก็จะเป็นตัว ของเครื่องรุ่น ถังใหญ่นะครับ10 กิโลขึ้นไปนะครับสนใจก็ทักกันมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0942619455 นะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ